ขอเจริญในธรรมจงมีแก่ญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายเนาะให้เราวางมือไว้ที่หน้าตักของเรา ทำความสงบให้จิตใจร่มเย็นในบุญ ในกุศลในบารมีที่เราได้มา ให้ทานสมาทานศีลเจริญสมาธิภาวนาฟังเทศน์ฟังธรรมวันนี้ในวันพระขึ้น8ค่ำเราท่านทั้งหลายก็เสียสละเวลา มาสร้างคุณงามความดีทานบารมี ศีลบารมีภาวนา สิ่งที่เราต้องพิจารณาว่าเราเกิดมาเพื่อจะสร้างคุณงามความดี เกิดมาเพื่อจะสร้างบุญสร้างกุศลเพื่อจะเป็น บุญ กุศลบารมีเพื่อจะน้อมนำมาสู่การเวียนว่ายตายเกิดในภพน้อยภพใหญ่ทั้งหลายที่เรายังมีกิเลส 1,500 ตัณหา108เนี่ยนะ พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้บอกว่าปุญญานิปลโลกัสสมิงปาติท่าโหติปานินันติบุญย่อมเป็นที่พึ่งอาศัยของสัตว์ทั้งหลายในโลกหน้าโลกนี้ด้วยโลกหน้าด้วยเพราะโลกนี้เราก็อาศัยบุญกุศลเก่าที่เราเคยได้รักษาศีลห้ากรรมบท10ถึงได้เกิดเป็นมนุษย์ได้เจอพระพุทธศาสนาได้เจอพ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้เจอธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ที่ท่านได้ตรัสรู้อันยอดเยี่ยมทรงสั่งสอนชักนำหมู่สัตว์ให้พ้นจากกองทุกข์ในกามโอคะ ในภาวะโอคะทิฏฐิโอคะอวิชชาโอคะนี่เองเวียนว่ายไตรภพน้อยกามภูมิรูปภูมิอรูปภูมิกามภูมิคืออะไร คือการเกิดเป็นสัตว์นรก เป็นเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานคือว่าอบายภูมิสี่เกิดเป็นมนุษย์เกิดเป็นคนของเราท่านทั้งหลายนี่นะคือว่าอยู่ในเมืองมนุษย์ในชั้นกลางๆอยู่ในสวรรค์6ชั้น คือว่าชั้นจาตูมชั้น ดาวดึงส์ชั้นยามาชั้นดุสิตชั้นนิมมานชั้นปริมาสวตีนิสวรรค์คือว่ากามภูมิอยู่ในกามเรามีขันธ์ห้า รูปเวทนาสัญญาสังขาร ร่างกายของเรานี้อาศัย ขันธ์ห้าของเรานี่แต่ถ้าเป็นเทวดาชั้นจาตุม ชั้นดาวดึงส์ชั้นยามาชั้นดุสิตชั้นนิมมานชั้นปริมาสวตีอาศัย ขันธ์ที่มันละเอียดขึ้นไปละเอียดขึ้นไปอยากได้อะไรก็ได้ดังใจดังหวังเหมือนสมัยพุทธกาลมี คนทำงานของอนาถปิณฑิกาเศรษฐีเป็นผู้ที่ มีความศรัทธาในธรรมคำสั่งสอนพุทธเจ้าเป็นคนทำงานหาเช้ากินค่ำไปทุกวันทุกวันพอวันอุโบสถก็ได้ทำงานครึ่งวันพอทำงานครึ่งวันก็เหนื่อยก็มาถาม กับ เศรษฐีว่าการถืออุโบสถศีลได้ไหมสักครึ่งวันนี่หลังจากที่ตอนเย็นแล้ว อนาถาท่านก็บอกว่าถือได้การถือครึ่งวันดีกว่าไม่ถือเลยถืออุโบสถศีลแค่ครึ่งวันตั้งแต่ตอนเย็นไปถึง6 โมงเช้าเนี่ย คือว่าถือได้12 ชั่วโมงก็ยังดีดีกว่าไม่ถือเลย ท่านก็ได้ไม่ทานข้าวเย็นท่านก็เป็นผู้ที่ ถือศีลพอไม่ได้ทานข้าวเย็นแล้วพอละกลางคืน อาหารไม่มีในท้องก็เกิดความหิวในที่สุดอายุไขของท่านก็หมดไป ตายไปขณะใกล้ๆถึงตอนเช้านี่ตายแล้วก็ไปเกิดในเป็นเทวดาลุกขเทวดาที่สิงสถิตที่ต้นไทรใหญ่ ต้นไทรใหญ่นี้ก็มีลุกขเทวดาท่านอยู่ด้วยท่านก็เป็นผู้ที่มีบุญแค่ถือศีลอุโบสถชั้นจาตูมเท่านั้นท่านก็ไปเกิดในสวรรค์ชั้นจาตูมถืออุโบสถศีลแค่ครึ่งวันแค่นั้นแหละก็ได้ไปเกิดในชั้นจาตูมชั้นเป็นลุกขเทวดา ท่านก็เป็นผู้ที่มีบุญแค่นิดเดียวเองคือศีลอุโบสถแค่ครึ่งวันก็ได้เกิดในเป็นลุกขเทวดา ฉะนั้น การสร้างคุณงามความดีการถือศีลนี้ก็มีศีลทำให้ถึงสุคติศีลให้เกิดโภคทรัพย์ศีลทำให้ถึงพระนิพพานได้เนี่ย พอสิงสถิตอยู่ที่ต้นไทรแล้วก็มีดาบสฤาษีทั้งหลายที่ท่านเดินทางมาระยะไกลมาก ท่านก็มาหาที่ได้บ้านในเมืองมาหาที่ยังไม่ถึงก็ไปที่ต้นไทรใหญ่นั้น ดาบสฤาษีทั้งหลายจำนวนหลาย รูปด้วยกันหลายคนด้วยกันก็ มาที่ต้นไทรใหญ่ก็หิวข้าวไม่มีอะไรจะได้กินได้บริโภคเรามาอธิษฐานขอกับเทวดาลุกขาเทวดาที่เป็น ลูกน้องของอนาถาบิณฑิเศรษฐีเนี่ยนะก็มาขอว่าเราต้องการอาหารที่มีทิพย์ก็ เอื้อมมือไปเพื่อจะขอลุกขาเทวดาลุกขาเทวดาก็ให้ของที่เป็นทิพย์ให้น้ำที่เป็นทิพย์ให้อาหารที่เป็นทิพย์ดาบสฤาษีเลย ได้กินของทิพย์จากเทวดาที่ได้ทำบุญแค่ถืออุโบสถแค่ครึ่งวันก็ได้มีความปิติมีความสุข ดาบสฤาษีก็ถามลุกขาเทวาว่าท่านทำอะไรถึงได้เป็นลุกขาเทวดาที่นี่มีอิทธิฤทธิ์มีบุญญาฤทธิ์มาก ท่านก็เล่าให้ฟังว่าเราถืออุโบสถแค่ครึ่งวันก็ได้เกิดเป็นลุกขาเทวดาอยู่ที่นี่เนี่ยและตอนหลังก็เล่าเรื่องต่างๆให้ฟังว่าตอนนี้พระพุทธเจ้าท่านได้อุบัติได้เกิดขึ้นแล้ว เราท่านทั้งหลายได้ทำบุญได้ทำกุศลอนาถาปิณฑิกาเศรษฐีก็ได้ทำบุญมหาศาลท่านก็ได้เป็นโสดาบันปฏิผลแล้วท่านมีบุญกุศลมาก เทวดาก็แนะนำให้ดาบสฤาษีเนี่ยไปหาพระพุทธเจ้า พอไปหาพระพุทธเจ้า ก็เกิดความศรัทธาปาสัทธะเลื่อมใสในธรรมคำสั่งสอนของพุทธเจ้าดาบสฤาษีทั้งหมดจำนวนมากท่านก็ได้บรรลุธรรมเป็น โสดาบันสกิทาคาอนาคาจนได้ออกบวชตามรอยพระศาสดาเป็นสาวกภูมิเนี่ยท่านจึงได้บรรลุธรรมเป็นอรหันตผลอานิสงส์ที่ละเทวดาที่ได้แนะนำให้ก็ได้อานิสงส์มากสามารถแนะนำให้ ดาบสฤาษีได้เป็นผู้ที่เข้าถึงไตรสรณคมได้ออกบวชได้สร้างคุณงามความดีนี้ฉะนั้นเราท่านทั้งหลายลงหมั่นสร้างคุณงามความดีหมั่นสร้างบุญสร้างกุศล มีพุทธานุสติธัมมานุสติสังฆานุสติศีลานุสติจาคานุสติเทวดานุสติกายคตาสติ มรณานุสติอานาปานสติ แล้วก็อุปมานุสติอนุสติ10นี้เราต้องระลึกทุกวันถ้าเราไม่ระลึกถึงพระพุทธเจ้าเราก็ไม่มีความสุขไม่มีความเพลิดเพลินในบุญในกุศลในบารมีนึกถึงพระธรรมคำสั่งสอนที่เราได้มาฟังธรรมทุกวันทุกวันเราได้มาฟังทั้งทุกวันพระ8ค่ำ15ค่ำเราก็จะได้มีความสุขเราก็สร้างบุญต่อบุญเอากุศลต่อกุศลเอาบารมีต่อบารมีจิตใจเราก็เบิกบานด้วยปิติความสุขใจในการมาให้ทานมาการสมาทานศีลการเจริญสมาธิภาวนาฟังเทศน์ฟังธรรมจิตใจเราก็จะมีความสุขในบุญกิริยาวัตถุ3อย่างนี้ ฉะนั้นพระพุทธเจ้าท่านได้เทศน์ให้พระยสกุลบุตรได้บรรลุธรรมเป็นโสดาบันจนได้ออกบวชด้วยอนุบุพพิคถา5อย่างหนึ่งคือการ ให้ทานอนุสงส์การให้ทานก็เกิดในสวรรค์ชั้นนั้นชั้นนี้2การรักษาศีลก็ทำให้เกิดสวรรค์ชั้นนั้นชั้นนี้อานิสงส์ของทานของศีลทำให้เกิดในสวรรค์ใน ความเป็นพรหมโลกต่างๆนี่อานิสงส์ของทานของศีลทำให้เกิดนี่อนาถปิณฑิกเศรษฐีท่านก็ได้ฟังธรรมของพระพุทธเจ้าอนุบุพพิคถา5อย่างนี้ข้อที่1คือการให้ทานข้อที่2คือการรักษาศีลอานิสงส์ของทานของศีลก็ทำให้เกิดในสวรรค์ชั้นพรหมต่างๆ ท่านก็พูดถึงข้อที่4คือการ โทษของกาม กามทั้งหลายที่ทำให้เราเวียนว่ายตายเกิดในภพน้อยภพใหญ่ไปฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามกล่าวมุสาวาทดื่มสุราเมลัยนี่เราควรละเว้นเนี่ยโทษของกามทำให้เราได้เวียนว่ายตายเกิดในภพน้อยภพใหญ่ถ้าเราทำปาณาติบาตมากๆเราก็จะโดนคนอื่นฆ่าตัวเองตาย ในที่สุดฆ่าตัวเองตายก็ทำให้เราเกิดมีในนี้เพราะปาณาติบาตนั่นเองเพราะการฆ่าตัวเอง เนี่ยทำให้เราต้องฆ่าตัวเองตายให้คนอื่นฆ่าตัวเองตายนี่ฉะนั้นเราต้อง ละเว้นจากการเบียดเบียนสัตว์เบียดเบียนตัวเองเบียดเบียนผู้อื่นเนี่ยฉะนั้นพุทธเจ้าให้เราถือศีลห้าให้มั่นคงไม่ฆ่าสัตว์ด้วยเจตนาเราต้องเป็นคนที่ไม่มอมเมาต่อในร่างกายของเราไม่เอาดื่มสุราเมรัยของยึดของดองของเมาเข้าสู่ร่างกายเราก็จะมีสติมีปัญญา มี สมาธิที่ตั้งมั่นฉะนั้นเราต้องหมั่นสร้างทานบ่มีศีลบ่มีเนกขัมมะบ่มีปัญญาบ่มีวิริยะบ่มีขันติบ่มีสัจจะบ่มีอธิษฐานบ่มีเมตตาบ่มีอุเบกขาบ่มีสิบนะต้องบำเพ็ญถ้าเราไม่บำเพ็ญแล้วเราไม่มีสัจจะความจริงแล้วเราจะไปเพลิดเพลินในการกินในการอยู่ในความมอมเมาต่างๆผิดศีลห้าปานาอทินนากาเมมุสาสุราไปเรื่อยๆเราก็จะเป็นคนที่มีสติปัญญาไม่เต็มที่เต็มกำลังเกิดมาเมื่อไหร่แล้วก็เป็นคนง่อยเปี้ยเสียขาเป็นคนที่มีสติมีสมาธิไม่มีปัญญาฉะนั้นเราต้องสมาทานศีลต้องสมาทานศีลวิรัตเองบ้างต้องสมาทานศีลจากพระที่ท่านให้พระสมาทานศีลห้า ที่พระให้ปานาทินนากาเมมุสาสุรานี้เราต้องมีความตั้งมั่นมีสัจจะคือความจริงอธิษฐานคือความมั่นเห็นโทษในการเวียนว่ายในเกิดในกามภพเนี่ยฉะนั้นเราต้อง เห็นโทษในกามถ้าเราไม่เห็นโทษในกามในการเวียนว่ายตายเกิดเราก็จะไม่ สมาทานศีล ห้าศีลห้าปัญจพรหมจรรย์ทั้งหลายเราก็จะเวียนว่ายตายกามภพนี่นะพุทธเจ้าท่านถึงให้เราถือศีลห้า กาเมบ้างศีลห้าอพรหมจริยาบ้างศีลห้าปัญจพรหมจรรย์ให้เรายินดีในการออกจากกามไม่หมกมุ่นในกามทั้งหลายฉะนั้นเราต้องเป็นผู้ที่ทำคุณงามความดีหมั่นพรากจิตออกจากกามโอคะทั้งหลาย ภาวะโอคะทิฏฐิโอคะอวิชชาโอคะความมืดบอดนั่นเองฉะนั้นพุทธเจ้าถึงสอนเรื่องอนุบุพพิกถาข้อที่4คือการมีกามนั่นเองการเวียนว่ายตายเกิดในภพน้อยภพใหญ่น้ำตาที่เราหลั่งไหลด้วยความพลัดพรากด้วยความเสียใจลูกตายเสียผัวเมียตายจากญาติพี่น้องล้มหายตายจากในน้ำตาที่หลั่งไหล มานี่มากมายขนาดไหน มากมายกว่าท้องทะเลมหาสมุทรอีกถ้าไม่เหือดแห้งไป พุทธเจ้าท่านถึงว่าเพราะเหตุของกามนั่นเองทำให้เราเวียนว่ายตายเกิดหาที่จบที่สิ้นไม่ได้ พุทธเจ้าท่านเลยโทษบอกโทษของกามทั้งหลาย ข้อที่5คืออานิสงส์ของการออกจากกาม อานิสงส์ของอาการออกจากกามก็ทำให้เราเป็นผู้มีความมั่นคงในศีลในสมาธิในปัญญาศาสนาพรหมจรรย์เราจะเป็นผู้ที่มีความสุขในการรักษาศีลห้า รักษาศีลห้าปัญจพรหมจรรย์เราจะเป็นผู้ไม่ยินดีในกามคุณไม่เพลิดเพลินในการกินการนอนการเพลิดเพลินในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะไม่ติดในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในโผฏฐัพพะพวงมาลัยของมารเนี่ยคือว่าเป็นกามคุณห้าเราไม่เพลิดเพลินถ้าเราเพลิดเพลินเราก็จะไปผิดศีลผิดธรรมดื่มสุราเมลัยดื่มน้ำดองของเมาก็ฆ่าตัวเองตายแขวนคอตายเพราะอะไร ก็เพราะน้ำดองของเมานั่นเองเพราะความการที่ปาณาติบาตฆ่าสัตว์นั่นเองเลยทำให้ตัวเองต้อง ฆ่าตัวเองตายโดนคนอื่นฆ่าเนี่ยเพราะปาณาติบาตและความมอมเมาข้อที่1ก็ผิดข้อที่5ก็ผิดข้อที่2ข้อที่3ข้อที่4มันก็ผิดหมดเพราะอะไร เพราะการผิดศีลห้านั่นเองฉะนั้นเราต้องเห็นโทษในกามกามเนี่ยทำให้เราเวียนว่ายตายเกิดพระพุทธเจ้าถึงสอนอนุบุพพิกถาให้พระยสกุลบุตรจนได้มีความศรัทธาได้ออกบวช เป็นพระภิกษุได้บรรลุธรรมเป็นโสดาบันสกทาคาอนาคาอรหันต์ตามลำดับเพราะอะไรเพราะอานิสงส์ที่ท่านเคยบวชหลายภพหลายชาติท่านเลยได้บวชอีกพระยสกุลบุตรแต่ท่านก็เทศให้พระพุทธเจ้าท่านก็เทศให้ ธรรมิกะอุบาสกให้เทศให้ อนาถบิณฑิกะเศรษฐีแต่ท่านไม่เคยได้บวชท่านก็ไม่ออกบวชเพราะอะไรเพราะอานิสงส์ที่ท่านไม่ได้บวชนั่นเองทำให้ท่านไม่ได้ ไม่บวชแต่ท่านอุปถากพ่อแม่ครูบาอาจารย์อุปถากพระพุทธเจ้าอย่างแนบสนิทเวลาตอนเช้ามาก็ มาหาพระพุทธเจ้าเอาของ ฉันมาตอนเช้าตอนเย็นก็เอาน้ำมาถวายพระพุทธเจ้าพระอริยสงฆ์ทั้งหลายนี่เป็นโยมอุปถากที่ดี สำหรับ พุทธบริษัทสี่จะมีพระภิกษุมีภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาฉะนั้นอุบาสิกาก็เป็นนางวิสาขาอุบาสกก็อนาถบิณฑิกะเศรษฐีเนี่ยเป็นผู้ที่มีความตั้งมั่นในพระรัตนตรัยจิตใจท่านเลย มุ่งตรงต่อพระนิพพานจะเป็นผู้บันเทิงในกามภูมิทั้งหลายจะไม่เกิดในที่ต่ำไม่ต่ำที่นี้คือว่าไม่เกิดในอบายภูมิไม่เป็นสัตว์นรกไม่เป็นเปรตไม่เป็นอสุรกายไม่เป็นสัตว์เดรัจฉานท่านจะเวียนในการเป็นสวรรค์ในชั้นดุสิตเนี่ยเพราะชั้นดุสิตเป็นชั้นของที่พระโพธิสัตว์ทั้งหลายพระพุทธมารดาพระพุทธบิดาทั้งหลายท่านไปอยู่ในสวรรค์ชั้นที่สี่ จำนวนมาก ฉะนั้นผู้ที่ฟังธรรมทั้งหลายผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมจะอยู่ในสวรรค์ชั้นดุสิตจำนวนมาก เพราะอะไร เพราะมีธรรมะคำสั่งสอนของพุทธเจ้ามากมาย ตั้งแต่สมเด็จองค์ปฐมถึงองค์ปัจจุบันท่านจะอยู่มีธรรมะจำนวนมากอยู่ที่นั่น เพราะเป็นธรรมะที่อยู่มากกว่าไตรปิฎกในที่เราร่ำเรียนในไตรปิฎก 84,000 พระธรรมขันธ์ มีพระวินัยปิฎกตั้ง 21,000 พระธรรมขันธ์ พระสุตตันตปิฎกมีตั้ง 21,000 พระธรรมขันธ์ พระอภิธรรมปิฎกตั้ง 42,000 พระธรรมขันธ์ ย่นย่อมาศีลสมาธิปัญญา วิชาวิมุตตินั่นเอง เข้าถึงความหลุดพ้นได้ ฉะนั้นเราต้องมีความยินดีพอใจในการฟังธรรม ยินดีในการเข้าวัดมาสมาทานศีลมาเจริญสมาธิภาวนา เพราะบุญกุศลเนี่ยจะเป็นที่พึ่งของเราในปัจจุบันและอนาคต เพราะบุญเนี่ยคนมีบุญทำบุญง่าย คนมีบุญทำชั่วยาก คนชั่วทำชั่วง่าย คนชั่วทำดียาก ฉะนั้นเราต้องเป็นคนดีในการประพฤติทางพากาย ทางวาจาด้วย ทางใจด้วย จิตใจเราเห็นว่าโลกธรรมนี้ไม่น่าอยู่ ไม่มีความเพลิดเพลิน ย่อมเห็นโทษเห็นภัยในวัฏฏะสงสาร จิตใจก็เบื่อ ก็หน่าย ก็คลายกำหนัด จะเป็นผู้มีนิพพิทา มีความเบื่อ ความหน่าย ความคลายกำหนัดในการเวียนว่ายตายเกิด เกิดมาเมื่อไหร่ ก็ฆ่าตัวเองตาย โดนทำร้ายทำลายตัวเองตายนี่เนี่ย การเวียนว่ายตายเกิดในภพน้อยภพใหญ่ ฉะนั้นเราอย่าประมาทในชีวิต มันสร้างคุณงามความดี สร้างทานบ่มี ศีลบ่มี เนกขัมมะบ่มี ปัญญาบ่มี วิริยะบ่มี ขันติบ่มี สัจจะบ่มี อธิษฐานบ่มี เมตตาบ่มี อุเบกขาบารมีบ่มี 10 เราต้องเจริญบำเพ็ญให้เกิดขึ้นมีขึ้นในจิตใจ ถ้าเราไม่มีบารมีแล้วเราจะเข้าถึงโสดาบัน สกทาคา อนาคา อรหันต์ไม่ได้ เพราะอะไร เพราะถูกกิเลสมันดึงลากไปสู่อบายภูมินั่นเอง ฉะนั้นเราต้องมีอริยทรัพย์ ทรัพย์ภายในคือศรัทธานั่นเอง ยัสสะศรัทธาตถาคเตอจราสุปฏิทิตา ศรัทธาในพระตถาคตของผู้ใดตั้งมั่นอย่างดีไม่หวั่นไหว สีลัญจะยัสสะกัลยาณัง อริยกันตังปะสังสิตัง และศีลของผู้ใดงดงาม เป็นที่สรรเสริญที่พอใจของพระอริยเจ้า สังเคปะสาโทยาสัตถิอุชุภูตัญจะดัสนัง ความเลื่อมใสของผู้ใดมีในพระสงฆ์และความเห็นของผู้ใดตรง อาทาทิโตติตังอหุอโมคันตะชีวิตัง บัณฑิตกล่าวเรียกเขาผู้นั้นว่าคนไม่จน ชีวิตของเขาไม่เป็นมันตัสมาสัทธัญจสีรัญจปาสาทังธัมมาดัสนังอนุญญูเชธเมทวีสรังพุทธานาสาสนัง เพราะฉะนั้นเมื่อระลึกได้ถึงคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าอยู่ ผู้มีปัญญาควรก่อสร้างศรัทธาศีล ความเลื่อมใสและความเห็นธรรมให้เนืองๆเนี่ย ถ้าเราเห็นธรรมในการประพฤติทางกายแล้ว ทางวาจาเราก็เอาวาจามาสวดสรรเสริญคุณพระพุทธเจ้าอิติปิโสบ้าง สวด พาหุงมหาการ สวดถวายพรพระทุกวันพระ8ค่ำ15ค่ำทุกวันเราก็จะมีความสุข มีความเพลิดเพลินอยู่ในบุญ ในกุศลในบารมีที่เราสร้างได้กระทำด้วยกาย ด้วยวาจา ด้วยใจ ด้วยสมบัติ3ประการนี้แหละ เราจะมีความสุข มีความเพลิดเพลินอยู่ในบุญในบารมีที่เราได้สร้างได้บำเพ็ญไว้ เพราะบุญนี้เป็นที่พึ่งของเราท่านทั้งหลายที่จะได้ ข้ามกามภพได้ รูปภพอรูปภพได้ ฉะนั้นเราต้องหมั่นสร้างคุณงามความดีหมั่นเข้าวัดหมั่นฟังธรรมหมั่นเจริญศีล เจริญสมาธิ เจริญปัญญา เจริญสัมมาทิฏฐิ เจริญ สัมมาทิฏฐิความเห็นถูกต้อง ถูกตรง ถูกจริงว่าร่างกายของเราเนี่ยมีความทุกข์เป็นปกติ ทุกข์ในการแสวงหาดิ้นรนเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง แสวงหาดิ้นรนเพื่อจะสร้างคุณงามความดีสร้างบารมีให้เกิดขึ้น เราต้องแสวงหา เราเอาทุกข์เป็นทุนก่อน ครูบาอาจารย์หลวงปู่เหรียญท่านถึงว่าอยากได้ความสุขต้องเอาทุกข์เป็นทุนก่อน ถ้าเป็นก้อนต้องเวียนเพียรผสม ถ้าเป็นพระต้องละกามารมณ์ ถ้าเป็นพรหมต้องหมั่นบำเพ็ญฌานเนี่ย ถ้าเราหมั่นบำเพ็ญฌานแล้ว เราก็เข้าถึงพรหมโลกเป็นพรหมที่มีความสุขในสมาธิในความตั้งมั่น แต่ถ้าเป็นเทวดาเป็นผู้ที่ขวนขวายในบุญในกุศลในบารมี ในอนุสติ10ที่เราได้ กล่าวไว้แล้วว่าพุทธานุสติ ธัมมานุสติ สังฆานุสติ ศีลานุสติ จาคานุสติ เทวดานุสตินั่นเอง เราท่านทั้งหลายก็เป็นเทวดาในการสร้างคุณงามความดี มีการพิจารณากาย พิจารณากายคตาสติเป็นประจำ แล้วจะมีเห็นว่าร่างกายของเรามีของแต่สกปรกโสโครก ไม่น่าลื่นลม ไม่น่ายินดี มีแต่ของเน่าของเปื่อย เราก็จะคลายกำหนัด เราเห็นมรณานุสติ คนอื่นตายอีกหน่อย เราก็ต้องตายล้มหายตายจากไปกัน ไปเหมือนกัน ไม่มีใครหรอกจะอยู่ยั่งยืนถาวร เราย่อมพรากไปสู่ความแก่ความเจ็บความตายความพลัดพรากจากของรัก พระพุทธเจ้าถึงสอนให้เราไม่ประมาทในชีวิต หมั่นพิจารณาเรามีความแก่เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ เรามีความเจ็บเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความเจ็บไปไม่ได้ เรามีความตายเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ เรามีความพลัดพรากเป็นธรรมดาจะพ้นจากความพลัดพรากไปไม่ได้เรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้รับผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยเราทำกรรมใดไว้ดีก็ตามชั่วก็ตามเราจะได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไป เอวังอัมเหหิอภินหังปัจจเวกขิตบังเราท่านทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเถิดเราก็จะเป็นผู้ไม่ประมาทมันสร้างคุณงามความดีไม่ปล่อยวันเวลาให้ผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์มันสร้างบุญกุศลทานบ่มีศีลบ่มีเนกขัมมะบ่มีจนถึงอุเบกขาบารมีเนี่ยการสร้างเมตตาบารมีก็เป็นหน้าที่ของเราท่านทั้งหลายต้องสร้างให้เกิดขึ้นมีขึ้นในจิตเนี่ยจิตคุ้นกับเมตตาแล้วกรุณาอยากให้เขาพ้นทุกข์มันก็เกิดขึ้น มุทิตาพอยินดีไม่อิจฉาตาร้อนก็จะเกิดขึ้นอุวางอุเบกขาต่อคนที่ไปตามกรรมที่ตัวเองได้ทำกรรมไว้ก็เกิดขึ้นเนี่ยพรหมวิหารสี่ก็เกิดขึ้นในจิตใจของเราฉะนั้นเราเจริญพรหมวิหารสี่ไปแล้วเราก็จะมีความสุขหลับเป็นสุขขณะหลับไม่ฝันร้ายตื่นมาก็เป็นสุขสัตตาอาวุธไม่สามารถกล้ำกลายได้ ผิวหน้าผ่องใสขณะตายไม่หลงตายไม่หลงฆ่าตัวเองตายไม่หลงให้คนอื่นฆ่าไม่เบียดเบียนตนเองไม่เบียดเบียนผู้อื่นนี่นะทำให้เราเกิดสุคติเป็นสัมปรายภพที่ดีฉะนั้นเราต้องมีความยินดีในการมาวัดมาฟังธรรมมาฟังสวด มนต์ถวายพรพระสวดพาหุงมหาการอิติปิโสให้เราน้อมจิตให้เกิดศรัทธาปัสสัทธะเลื่อมใส แล้ว กล่าวคำว่านัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มีพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้าเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหนตุสัพพดาขอการกล่าวคำสัตย์นี้ความเจริญสุขสวัสดีจงมีแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายฉะนั้นบทความข้อนี้แหละเป็นญาติของพระพุทธเจ้าเป็นญาติของพระธรรมเป็นญาติของพระสงฆ์เราก็จะเวียนว่ายตายเกิดใน สุคติภูมิภูมิที่ไม่ต้องทุกข์แบบสัตว์นรกคือมีความทุกข์เป็นปกติเปรตก็มีความหิวเป็นปกติอสุรกายก็มีความกลัวเป็นปกติสัตว์เดรัจฉานก็มีความหลงเป็นปกติฉะนั้นเราต้องถือศีลห้าให้มั่นคงไม่หลง ในการเพลิดเพลินในการกินในการนอนในการเพลิดเพลินในกามโลกทั้งหลายเราต้องเป็นผู้ที่ข้ามโลกธรรมให้ได้ โลกธรรมก็คืออะไรมีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศมีสุขมีทุกข์มีสรรเสริญมีนินทานี้เราต้องข้ามโลกธรรม8เพื่อเจริญมรรคมีองค์8สัมมาทิฏฐิความเห็นถูกต้อง สัมมาสังกัปปะความดำริออกจากกามนั่นเองพอดำริออกจากกามเราก็จะมี สัมมาทิฏฐิที่ถูกต้องเราจะเป็นผู้ที่ไม่เวียนว่ายตายเกิดในภพน้อยภพใหญ่มากเราก็จะเป็นผู้ที่ไม่พยาบาทเบียดเบียนตนเองเบียดเบียนผู้อื่นนี่ความดำริข้อที่3วาจาชอบไม่พูดเท็จไม่พูดหยาบไม่พูดส่อเสียดไม่พูดเพ้อเจ้อมาวาจาที่ชอบมี ปิวะวาจาที่ดีนี่มีวาจาที่ชอบประกอบด้วยธรรม แล้วการทำการงานชอบไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในการกายกรรม3นี่แล้วมีสัมมาอาชีพที่ถูกต้องไม่ขายเครื่องประหารไม่ขายยาพิษไม่ขายค้าขายมนุษย์อันนี้คือว่าสัมมาอาชีพที่ถูกต้องสัมมาวายาโมความเพียรชอบเพียรกั้นอกุศลไม่ให้เกิดขึ้น2เพียรประหารกิเลสให้หมดจากจิตสันดานของเราเราประหารกิเลสไปแล้วจิตใจเราก็เบาบางไปจาก บาปอกุศลธรรมทั้งหลายเราก็จะมีความสุขมีความเพลิดเพลินฉะนั้นข้อที่1นี่เพียรกั้นข้อที่2เพียรประหารข้อที่3เพียรทำบุญกุศลให้ถึงพร้อมข้อที่4คือการทำบุญกุศลให้เป็นบารมีให้ได้เนี่ยสัมมาประธาน4เราต้องมีเพียร4อย่างเราก็ต้องหมั่นพิจารณาหมั่นเจริญไปทุกวันทุกวันข้อที่7คือการมีสติอยู่ในกายอยู่ในเวทนาอยู่ในจิตอยู่ในธรรมนี่มีสติปัฏฐาน4อยู่ในกายของเราอยู่ในเวทนาอยู่ในจิตของเราอยู่ในธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยเราต้องเป็นผู้ มีสติอยู่ในกายเวทนาจิตธรรมของเราข้อที่8คือการมีสัมมาสมาธิ คณิกะสมาธิอุปจารสมาธิอัปปนาสมาธิสมาธิอยู่ในศีลในธรรมในกรรมฐานในการเพ่งพิจารณากายเวทนาจิตธรรมไปทุกวันทุกวันเราก็จะมีความสุขความเจริญในการสร้างคุณงามความดีฉะนั้นเราท่านทั้งหลายเราก็มารวบรวมกันสร้างคุณงามความดีสร้างบุญสร้างกุศลให้เกิดขึ้นทางจิตใจของเราเราจงน้อมบุญกุศลที่เราได้กระทำได้บำเพ็ญเนี้ย แผ่ไปให้บิดามารดาครูอุปัชฌาย์อาจารย์สิ่งที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเราท่านทั้งหลายหากท่านทั้งหลายเหล่านั้นมีความทุกข์ความยากลำบากอยู่ก็ขอให้พ้นคลายเสียจากความทุกข์ความยากลำบากนั้นถ้าหากมีความสุขดีอยู่แล้วก็ขอให้มีความสุขยิ่งขึ้นไปตลอดกาลนานบุญกุศล ที่เราท่านทั้งหลายได้พร้อมเพรียงมาสร้างคุณงามความดีมาให้ทานสมาทานศีลเจริญสมาธิภาวนาฟังเทศน์ฟังธรรม จงเป็นภวะเดชะเป็นปัจจัยให้เราทั้งหลายได้ซึ่ง อายุวรรณะสุขะภละปฏิภาณธนสารสมบัติด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ